พี่ช่วยเลือกให้หน่อยสิ
โอ้ได้เลยครับ ดูจากดูจากแต่ละรุ่นแล้วลูกค้าน่าจะชอบเป็นทรง Cat-Eye มาเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ครับ เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลย ตัวที่ใกล้มือที่สุดจะเป็น BOLON รุ่น บี เอ็กซ์ สามพัน ครับ BOLON บี เอ็กซ์ สามพัน รูปทรงก็จะเป็นทรง Cat-Eye แต่จะเป็นทรง Cat-Eye ที่จะมีความ modern หน่อย จะมีความสมัยใหม่นะครับ เพราะว่าด้วยหน้าเลนส์ที่มันแนบติดกับติดกับตัวเฟรมแว่นเป็นแผ่นเดียวกันเลย ส่วนขาแว่นก็เป็นขาแว่นที่เขียนโลโก้ BOLON แบบบิ๊กเบิ้มเลย จะโชว์ จะตะโกนความเป็น BOLON ได้ ก็เหมาะกับลูกค้าที่ชอบอะไรที่มันโดดเด่นครับ ก็จะแนะนำเป็นตัวนี้ก็จะค่อนข้างเหมาะเลย ตัวนี้จะเป็นแบรนด์ Polaroid จะเป็น Polaroid ทรง Cat-Eye รุ่น พี แอล ดี ซี เอ็น ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง ครับ ก็จะเป็นรูปทรง Cat-Eye อีกเช่นกัน ของ Polaroid เนี่ยครับเขาจะเด่นในเรื่องของเลนส์เลนส์กันแดดของเขาอ่ะก็คือจะเป็นเลนส์กันแดด Polarize นั่นเอง แล้วก็เขาก็เคลมว่าเลนส์ของเขาเองเนี่ยโอ้เคลือบแบบ เก้า ชั้นเลยนะ จะลดแสงสะท้อนที่พวกพื้นผิววัตถุมันเงาได้ดี พวกพื้นผิวน้ำโลหะกระจกอะไรพวกนี้ก็จะเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ขาแว่นก็เป็นขาแว่นแบบอ่ะมันจะมีกิมมิคเล่นแบบเป็นเป็นเป็น wave นิดหนึ่งด้วยอ่าก็จะให้ความแบบ ความที่แบบแปลกดีไม่เหมือนใคร แล้วก็ขาแว่นก็ไม่ได้แบบใหญ่หรือหนาเทอะทะเกินไป ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบอะไรที่มันแบบกลางๆนะครับ ไม่ชอบแบบตะโกนอะไรเท่าไหร่ ตัวนี้ BOLON รุ่น บี แอล ห้าศูนย์เก้าสอง ครับ ก็จะเป็น Cat-Eye ทรงมาตรฐานเหมือนกัน แล้วก็ดีไซน์ของมันก็จะเป็น Cat-Eye ที่ให้ความให้อารมณ์แบบคลาสสิกครับ ก็สวยแบบคลาสสิกนั่นเอง อู้เด่นมากเลยที่ขาแว่นครับ ขาแว่นเขาจะเป็นโลโก้ BOLON แต่จะเป็น BOLON แบบเป็นโลโก้ทอง แล้วก็จะเป็นแบบอะไรอ่ะ จะเป็นแบบสัญลักษณ์ครับ จะเป็นโลโก้เลย จะไม่ใช่เป็นตัวอักษร โอ้ จะให้ความหรูหราพรีเมียม ลูกค้าหลายคนนะครับ เลือกแว่นไม่ได้เลือกเพราะรูปทรงเลย เลือกแว่นเพราะเนี่ยครับ ชอบ ชอบที่โลโก้ของมัน นั่นเองนะครับ เลนส์อ่า ทั้งสี่ตัวนี้มาในเลนส์กันแดด Polarize เลย BOLON บี แอล สามสองศูนย์แปด ครับ บี แอล สามสองศูนย์แปด จะมีความใกล้เคียง จะมีความใกล้เคียงกับตัว บี เอ็กซ์ สามพัน ครับ รูปทรงจะออกไปทาง modern นิดนึง เพราะว่าหน้าเลนส์กับตัวเฟรมแว่นนะครับ จะมีความเรียบเกือบจะเสมอกัน แต่อันนี้คือเสมอกันเลย แต่อันนี้แค่แบบเกือบๆ แล้วก็ขาแว่นก็ว้าว ขาแว่นใหญ่มาก ก็แล้วก็เป็นโลโก้ BOLON ตะโกนอีกแล้ว แต่อันนี้จะเป็นตะโกนแบบเป็นตัวอักษร จะเป็นโลโก้แบบตัวอักษร แต่อันนี้แต่อันนี้จะตะโกนแบบเป็นโลตัวโลโก้อย่างเดียว จะให้ความหรูหราพรีเมียม แล้วก็เป็นโลโก้สีทองด้วย ก็สวยทั้งสี่รุ่นเลย อย่างที่บอกไปครับสี่รุ่นเป็นเลนส์ Polarize หมดเลย